สวัสดีครับวันนี้วันที่ 4 เมษายน 2566 นะครับวันนี้เราจะมารีวิวยาง รุ่นใหม่นะครับ ยี่ห้อ Proline นะครับเป็นลิขสิทธิ์ของ โตโยไทยนะครับ นี่ก็เป็นยางขนาด 1.9 นะครับใส่สำหรับล้อ 1.9 ความสูงก็คือ 113 นะครับ กว้าง 38 นะครับความกว้าง 38 อันนี้เนี่ย ชื่อของเขาก็คือ Toyo Open Country RT 1.9 นะครับอันนี้เป็นเนื้อ G8 นะครับมันจะมีเนื้อ 2 อย่างนะครับของ Proline จะมีเนื้อ G8 กับเนื้อ Predator อันนี้คือเป็นเนื้อ G8 นะครับ เนื้อ G8 ก็มีความแน่นนะครับตัวฟองน้ำนะครับแล้วก็ เหมาะสำหรับ เมืองร้อนนะครับตัวเนื้อ G8 นะครับสำหรับ Predator ก็เหมาะสำหรับ พื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ นี้ลักษณะดอกยางเนี่ย อันนี้มันรุ่นของมันก็คือ Toyo Open Country นะครับแล้วก็ RT นะครับปกติสัญลักษณ์ IRT เนี่ย ปกติยางทั่วไปเนี่ยจะมี AT AT แล้วก็วิ่งในเมืองนะครับแล้วก็ MT นะครับ MT ก็วิ่งแบบที่ทุรกันดารครับ RT เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ใหม่นะครับที่โตโยทำขึ้นมาก็คือเหมือนกับว่า ตัว RT เนี่ยเป็นดอกยางที่ออกแบบมาให้วิ่งได้ทั้งในเมืองนะครับแล้วก็วิ่งได้ทั้งถนนที่ทุรกันดารนะครับเพราะว่า ตัวดอกยางตรงกลางเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้าง จะเรียบๆนะครับแล้วก็เป็น ดอกยางที่ออกแบบมาสำหรับการวิ่งถนนในเมืองนะครับแล้วก็ตัวด้านข้างในของดอกยางเนี่ยก็เป็นลักษณะเป็นคล้ายเป็นดอกมัทเลนนะครับก็สามารถที่จะตะกุยนะครับ ในพื้นที่ที่ทุรกันดารได้นะครับ มันก็เลยเป็นแบบมิติใหม่นะครับเป็น 2 in 1 นะครับก็เลยเป็น RT นะครับถ้าเป็นรถจริงเนี่ยเขาก็แนะนำว่ามันเป็น ยางที่วิ่งได้ทั้ง2พื้นที่นะครับถ้าเกิดวิ่งในถนนก็เสียงไม่ดังนะครับ แล้วก็วิ่งสามารถวิ่งตะกุยในถิ่นที่เป็น วิบากได้นะครับอันนี้เขาก็ทำมาสำหรับรถสเกลขนาด 1.9 นะครับ Proline ก็จะเป็น ยี่ห้อนะครับที่นักเล่นรถบังคับเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วนะครับอันนี้เขาก็ซื้อลิขสิทธิ์ของ โตโยมาครับโตโยไทยนะครับโตโยไทยก็มีออฟฟิศอยู่ในอเมริกานะครับบอกอเมริกาก็จะเป็นประเทศที่มีรถออฟโรดมากที่สุดนะครับ ตัวข้างๆเนี่ยแก้มด้านข้างนี่ก็จะเขียนว่า Open Country นะครับ Open Country รหัสของมันคือ 10211-14 นะครับราคาคู่ละ 1,390 บาทนะครับให้ดูดอกยางนะครับเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูอีกทีนะครับ ก็สวยงามนะครับแล้วก็ ผมว่ารับน้ำหนักรถที่มีน้ำหนักเยอะๆได้นะครับเพราะว่าฟองน้ำด้านในมันแน่นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม5ช่องทางของเรานะครับของเรามี5ช่องทางในการติดตามใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับสำหรับท่านที่ ชอบช้อปปิ้งนะครับเราก็ทยอยเอาสินค้าลงใน Shopee นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปใน Shopee เนี่ยมันก็เข้ามาดูใน เว็บไซต์ก่อนนะครับ RC Scale Thailand นะครับก็จะได้รู้ว่า เราจะได้ก๊อปไอตัวเลขรหัสไปแปะใน Shopee นะครับเพราะว่า Shopee มันจะมี option หลายๆอย่างนะครับแบบมีแลก coin แลก ส่งฟรีนู่นนี่ใช้แต้ม หรือว่าใช้บัตรเครดิตรูดได้ในนั้นนะครับแต่ว่าราคาใน Shopee เนี่ยก็จะต่างจากราคาหน้าเว็บประมาณ 10% นะครับเพราะว่าเขามีค่าดำเนินการต่างๆนะครับ บวกไปบวกมาก็ประมาณ 10% นะครับก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า ก็ถ้าจะให้ดีก็ลองคุยในไลน์ต่อก็ได้นะครับจะได้รู้ว่าไอ้ของในเว็บเนี่ยมันมีอยู่ไหมที่ร้านนะครับถ้ามีผมก็ได้ส่งรูปไปให้ก่อนนะครับก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับผมเอครับสวัสดีครับ